สวัสดีค่ะ
ค่ะบัคเสื้อผ้ามือสองค่ะกล้วยค่ะ
น้ำค่ะ
นี่นะคะเราจะมารีวิวเป็นกางเกงเลกกิ้งนะคะลูกค้าค่ะเป็นงาน USA ล็อต SP นะคะ เกรด A 45 กิโลราคา 7,000 บาทจำนวนอยู่ที่ประมาณ 200 ถึง 230 ตัวนะคะตกต้นทุนต่อตัวประมาณการที่ 30 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋า มาดูกันลูกค้าค่ะตัวนี้มีทั้งแบบใส่เล่นใส่เที่ยวนะคะลูกค้าค่ะแล้วก็สายสุขภาพก็มีสายออกกำลังกายก็มีลูกค้าค่ะงานโยคะก็มีนะคะลูกค้าค่ะคะมาให้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นสายฟิตเนสนะ
ใช่แล้ว
เลิศมากนะ ขออนุญาตเลือกสายฟิตเนสก่อน
ค่ะ
ป๊าด
ขออนุญาตโชว์ป้ายก่อน
อ่ะ
ไปนะคะลูกค้าค่ะป้ายห้อยมาเลยนะคะ
ใช่ค่ะเนี่ยแบบนี้เป็น5ส่วนเนาะ
ใช
3ส่วน4ส่วน 5ส่วนลูกค้าค่ะเป็นเลกกิ้งแบบนี้ใส่ออกกำลังกายดีมากลูกค้าจ๋าใส่ฟิตใส่
่ ค่ะ จะ
slim ค่ะลูกค้าจ๋าสะดวกทุกการขยับนะคะ
เนาะ แบบนี้ไหมคะน้ำค่ะ
อ่ะได้
อุ้ยพี่ได้เลยไหมอ่ะ
ได้นะ
ได้เลยไหม
ได้นะหนูว่าได้
ไปเลยค่ะน้ำโทรไปสมัครฟิตเนสเดี๋ยวนี้เลย
เอาจริง
อย่า
เอาจริง
เอาจริง
เอาจริงไหม
พอแล้วค่ะเลิกละ
เอาจริงไหม
เอาจริงก็ได้อะ
เอาจริง อ่ะลูกค้าจ๋ากางเกงฟิตเนสใส่เล่นใส่เที่ยวได้ใส่ออกกำลังกายได้ใส่ออกกำลังกายลูกค้าขาได้เลยแนะนำเลยหมวดนี้ต้นทุน30
อ่ะ ค่ะ เนาะ ค่ะ
บาทนะสุดคุ้มมากๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะอาดิดาสตอนนี้อาดิดาสตอนนี้ก็จ็อกกิ้งได้ไหมคะน้ำ
ได้
จ็อกกิ้งหรือว่าบนลู่วิ่งก็ได้นะสวยๆโยคะก็ได้เนาะ
โยคะได้นะ ได้ ใช่
ได้หมดเลยอุ้ยอยากหุ่นดีแล้วก็วิ่งอยู่บนลู่วิ่งในฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยน้ำค่ะ
ได้ อีกแล้วเหรอ
ไป
อีกแล้วเหรอ
ไปเริ่มชวนกันอีกแล้ว
ไปเลยอ่ะแล้วเจอกันอีกแล้ว
อุ้ยเห็นเลกกิ้งของเราแล้วอยากไปเลยน้ำอยากสมัครฟิตเนสเดี๋ยวนี้เลยนะคะลูกค้าค่ะสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
อุ้ย ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าแล้วเขายืดอีกนะ
ใช่แล
เขายืดอีก้นะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าไม่ได้ยืดถึงขนาดไซส์นั้นนะลูกค้าจ๋า
ว ค่ะ
S อ่ะใส่ M M ใส่ L L อ่ะใส่ XL ได้นะคะลูกค้าจ๋ายืดขยับขึ้นมาอีกได้นะคะ
ประมาณ XL ใช่แล้วค่ะอุ้ยอยากได้ตัวเมื่อกี้มากเลยนะ
สวยเนาะ
สวยเลย
อุ้ยหนูจะสีเหลือง
อีกสักแบรนด์
อะไรจ๊ะ
รีบอก Reebok นะคะจะ Reebok นะคะ
ป้า เลิศมากลูกค้าค่ะใส่วงใส่วิ่งใส่จ็อกกิ้งสำหรับใครที่แบบว่าฟิตเนสอยู่แล้วก็ได้เอาไปขายค้าขายเสริมได้เลยหรือว่าใครที่ขายตามสวนสาธารณะก็ได้
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ได้เหมือนกัน
หรือว่าจะเปิดร้านขายของกีฬาปกติทั่วไปก็ได้
ใช่แล
หรือจะขายใหม่ก็ได้อยากลองขายก็ได้เหมือนกันนะคะ
้ ว ได้หมดได้หมดลูกค้าค่ะอุ้ยสวยอ่ะ
สวยเลย
สวยเลยอุ้ยพี่ว่าขายหมดนี้ดีนะค้าเลย
ใช่ค่ะ
มีทั้งใส่เล่นใส่เที่ยวใส่จ็อกกิ้ง
อ่ะ ค่ะ
ใส่โยคะใส่ฟิตเนสป้า
ค่ะ อ่ะ
ดลูกค้าครบเลยอ่ะ
ได้หมด อาจจะมีเป็น skinny ติดมาบ้างเนาะเล็กๆน้อยๆนะคะ
ค่ะ มีแบบทำงานก็ใส่ได้นะ
อ่ะจริง
แบบทำงานก็มี
สีดำๆเนาะ
ใช่แล้วลูกค้าค่ะอุ้ยตัวนี้สวยอ่ะ
เรียบ
สวยเลยมีแถบด้วยมีแถบด้วยมีป้ายห้อยนะคะลูกค้าค่ะ
ๆสวยเลย เก๋มากลูกค้าค่ะ
ค่ะ
ถ้าใส่กางเกงพวกนี้เวลาออกกำลังกายจะสะดวกสบายมากนะคะลูกค้าจ๋าตอนน้ำหนักประมาณ
ค่ะ
20 น้ำก็ใส่อยู่นะคะ
อุ้ย น้ำหนักเท่าไหร่นะคะ
20
เพิ่งคลอดมา น้ำหนักตอนเพิ่งคลอด20 กิโล
จำ ได้คือเบาสุดน่าจะมัน 20 โล
อ่า
20 โลนี่ตอน2 ขวบ
ค่ะ โอ้ยอันนี้ under ไป under ดีกว่า
ไปอันเดอร์
สองใช่เหรอคะน้ำไม่ใช่ตั้งแต่อนุบาลนะคะนะ ตั้งแต่อนุบาลนะคะน้ำหนัก20นะคะ
2 ขวบ 2 ขวบไปก็
2 ขวบ
อ่ะราคาสวยๆแบบนี้ค่ะอุ๊ยอันนี้พี่กล้วย
ยังไงนะ
ถ้าหนูยัดหนูว่าได้นะ
ได้
ถ้าหนูฝืนยัดหนูได้นะ
โอ้อย่าเลยเดี๋ยวปริ เดี๋ยวปริ
แต่ว่าถ้าแบบเราอยู่เราแบบว่าอยากออกกำลังกายก็ใส่แบบนี้นะคะลูกค้าจ๋าเวลา
ค่ะ
วิ่งเวลาออกท่าเอ็กซ์ไซส์ต่างๆนะคะลูกค้าจ๋าจะได้ไม่เกะกะเราด้วยเนาะใส่เป็นกางเกงเลกกิ้งนะคะลูกค้าขาแยกตัวไปเลย
ใช่ นะคะลูกค้าแล้วดูแบบไม่โป๊ด้วยอ่ะคือเขายืดหยุ่นได้อะไรได้นะคะเรียบร้อยด้วย
จริงใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียบร้อยด้วยนะคะลูกค้าขา
ใช่ค่ะใครขายหมดนี้เอา sport bra ไปขายด้วยลูกค้าจ๋าขาย sport bra เสร็จแล้วเอาคุมบาร์ไปขายด้วย
เออ
เซ็ตคู่กันได้เลยนะ
ได้เลยได้เลยค่ะน้ำค่ะ
คู่กันได้เลย
อีกสักแบบแล้วกันเป็นกีฬานายเค
อะไรจ๊ะ ฝั่งนู้นเขาก็เจอแบรนด์หลายแท้
นายเคอุ้ยฟังนี่ไม่จะเปลี่ยนเลย
หนูว่าหนูก็มีแหละ
เจ้าของไม่ดู เจ้าของไม่ดูอ่ะ
หนูก็คิดว่ามี
อ่านอีกแล้
น่ะ
วอาดิดาสอีกแล้วลูกค้าจ้ะ ลูกค้าพี่ว่าไม่ใช่
แต่เขาดู
พี่ว่าน้ำไม่อยากเดิน พี่ว่าน้ำไม่อยากเดินมากกว่า
ก็เสียพลังงาน เนี่ยแต่ว่าสวยนะเนี่ย
น้ำไม่อยากเดินมากกว่า ป้าวันนี้เป็นลอนจอน
สวยเลย เอาลองซอนเข้ามา
ลอนจอนใช่ไหมลูกค้าค่ะอบอุ่นอบอุ่นในสายเที่ยวต่างประเทศนะคะอากาศเย็นๆหน่อยนะคะ
ได้ ใช่ หรือว่าฟิตเนสใหม่บางทีลม ฟิตเนสแบบโอ้โหแอร์เหมือนแบบอยู่โคนลูกเหนือก็มีนะพี่กล้วย้มีนะเพราะว่า
ได เหมือนกันก็ส่วนใหญ่ทุกวันนี้ก็คือเล่นในห้องแอร์กันหมดแล้วนะคะ
ห้องแอร์หมดเนาะห้องแอร์หมด บางทีก็แบบว่ากลัวเครื่องออกกำลังกายจะร้อนก็เปิดแอร์นะคะลูกค้าจะเอาลองจอนไปใส่ได้
ค่ะ ใช่แล้ว ได้เหมือนกันเดินท่องเที่ยวภาคเหนือนะคะลูกค้าขาได้หมดเลยนะ
ใช่ค่ะคนฮิตไปญี่ปุ่นไปญี่ปุ่น่
ใช
คิดถึงญี่ปุ่นจังเลยคิดถึงบ้านเกิด คิดถึงบ้านเกิด
เกิดที่ไหนนะคะ
สระแก้ว
อำเภอที่
วังน้ำเย็น
แต่คิดถึงญี่ปุ่น
แต่คิดถึงญี่ปุ่น
โอ้ยนะคะลูกค้าค่ะ
อ่ะ ป้าพี่กล้วยอันนี้ไซส์หนูเลย
เอาได้นะได้เลยได้เลยนะใส่ได้เลยนะคะป้า
ได้เลยใส่เล่นได้เลยเนาะตัวนี้
อันนี้คือเก็บมาจากไหน
เลยเดียวไม่ใช่แฟชั่น
อ๋อแฟชั่น
แฟชั่นเป็นดีไซน์
อ๋อเป็นดีไซน์แบบนี้
ใช่
ระบายอากาศระบายเหงื่อนิ่ดหน่อยค่ะลูกค้าจ๋า
ใช ใช่ค่ะค่ะอันแนะนำเลย 7,000 บาทค่ะลูกค้าจ๋า45
ค่ะ
กิโลราคา 7,000 บาทเท่านั้น
จ้ะ
ต้นทุนประมาณ30 บาทต่อตัวลูกค้าค่ะเป็นกางเกงฟิตเนสแยกออกมานะ
ค่ะ
ใส่แบบว่าใส่เล่นใส่ทำงานอีกประเภทหนึ่ง
อ่า
ใส่ฟิตเนสแยกออกมาอีกประเภทหนึ่งใส่ฟิตเนสแนะนำให้ขาย180
ใช่แล้ว
ขึ้น
ใช่เลยค่ะ
ลูกค้าค่ะประมาณ150 180 ประมาณนี้ที่เขาขายที่เขาขายกันนะคะ อุ้ย Under Armour ใหม่แก้ว
สวย มาก สวยมากนะลูกค้าใส่ฟิตเนสขายเท่านะคะ
สวย 150 180
ประมาณนั้นเพราะต้นทุนเขาเพียงแค่30
ใช่ค่ะ
บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะส่วนตัวไหนที่เป็นแบบเลกกิ้งผ้ายืด
อันนี้ประมาณการ ค่ะ
อาจจะขายตัวละ80ตัวละ100นะคะลูกค้าค่ะตัวไหนที่เป็นกางเกงแบบใส่ทำงานคล้ายๆ
จ้ะ
skinny นิดนึง
อุ้ย
ลูกค้าจะขายตัว100 120นะคะอันนี้แบบตลาดนะ
ได้หมด อันนี้ขายเท่าไหร่ดีน้ำ CK ก็มาลูกค้าจ้า
อะไรจ๊ะหุย CK
CK อันนี้ใส่ทำงานได้เลยนะ
อ่ะได้
สีดำเรียบๆใส่ทำงานได้เล
อ๋ออันนี้เป็นแบบใส่ทำงานเลยเป็น skinny เลยเนาะ
ย เป็นงาน skinny
ใส่เล่นใส่เที่ยวได้เลย
เขาพักมาให้เลยครบเลยลูกค้าค่ะกับต้นทุนเพียงแค่30 บาทต่อตัวเท่านั้นจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าบางตัวที่เป็นแบบว่าเลกกิ้งผ้ายืดนี่ก็ใส่นอนได้นะ
ได้เหมือนกั
ลูกค้าจ๋าใส่นงใส่นอนใส่อยู่บ้านสำหรับใครที่แบบ
น
เอาจริงๆคือบางทีคนแบบว่ามีอายุนิดนึงเขาอาจจะไม่ได้อยากใส่ที่เป็นรัดเอวมากเนาะ
ยังไง ใช่แล
ใส่เป็นแบบนี้ก็ได้ลูก้ค้าค่ะใส่สบายมากอย่าว่าแต่คนมีอายุเลยเราเองก็เหมือนกันเวลาอยู่บ้านก็อยากใส่สบายๆนะคะ
ว ค่ะ ใช่ สบายสบายชิวๆนะคะแต่ดูเรียบร้อยนะลูกค้าค่ะ
ใช่ ใช่กางเกงผ้ายืดทงลงทงเลงนี้ใส่ได้หมดนะคะลูกค้าค่ะ
ทรงลงทรงเล
แบบนี้ค่ะ
ใส่ได้ที่บ้านทุกวันนี้พี่ใส่ผ้าสิ้น
สวย ใช่สิ
ใส่ผ้าสิ้นนั่งเลย
พักเอว พักเอว
ใช่แล้วค่ะน้ำค่ะ อยากใส่แบบนี้บ้างอยากใส่ดูดีดูดีบ้างลูกค้าค่ะดูดีจะใส่สบายแบบนี้เหมาะเลยเหมาะเลยลูกค้าจ๋า
จริงๆเนาะไม่อึดอัดเนาะ อุ้ยตัวนี้สวยมากพี่กล้วย สวยมาก
เอาประชันกันหน่อยไหมน้ำอุ๊ยตัวนี้น้ำได้ไหมนี่
อ่ะได้ ไหนคะ
พี่ได้ พี่ได้
เขาก็ได้
ได้เนาะ
เขาได้
น้ำได้เนาะ
เขายัดได้เขาว่าเขาได้
เอา อย่าใช้คำว่ายัดเลยใส่ธรรมดาก็ได้ค่ะ
ได้ได้ได
ได้เล
้ใช่เพราะว่าปกติเลกกิ้งเขาก็ใส่แบบเป็นแนบเนื้อเนาะ
ย ใช่ค่ะ
จะใส่เป็นแน่นๆนะคะอุ้ยแต่สวยอ่ะ
อุ๊ย ตัวนี้ก็น่าจะได้นะน้ำค่ะ
เอาสวย
อุ๊ยสวยๆทั้งนั้นเลยป้า
ป้าดูค่ะฟิตเนสนะ
ลวดลาย
หนูบอกเลยหนูต้องถ้าหนูจะเข้าฟิตเนสหนูต้องใส่ลายแบบนี้
โอ้ ต้องสีนี้เท่านั้นนะคะน้ำค่ะ
ใช่ต้องสีนี้เท่านั้น
อ่ะพี่สีนี้แล้วกัน
อ่ะได้
สีนี้แล้วอุ้ยสีนี้ดีกว่าไหม
อ่ะโอ้โหแจ่ม
ป้าดูค่ะค่ะสีแจ่มมาก
เอาตัวนี้ใส่ก่อนไปฟิตเนสวันแรก ไปฟิตเนสวันแรก
ชิวๆก่อน
ใส่แบบนี้ก่อน
แล้วถ้าสนิทกับคนข้างๆค่อยใส่
สัก 2 วัน
สองวัน
<laughs> แบบนี้ไปเลยจัดไปเลยค่ะลูกค้าจ๋าแหลมแหลมป้าเอ้ยสวยอ่ะ
โอ้ ป้าลูกค้าค่ะดูความยืดหยุ่นของเขายืดหยุ่นยืดหยุ่นเลยป้าถ้าอยากได้กี่ไซส์นี่โอ
โอ้
้
พี่กล้วยได้เลย
S มา L ได้เลย
ใช่ค่ะ
S มา L XL ได้เลยลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ
สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
อ่ะพี่กล้วยจ๋า
ยังไงนะ
อันนี้เรารีวิวให้ลูกค้าดูกันประมาณคร่าวๆเนาะเดี๋ยวในส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าไปลุ้นเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะป้าลูกค้าอ่ะดูข้างล่างให้
ป้าสีชมพูสวย
ป้ามีแต่ตัวสวยๆลูกค้าจ๋า
อุ้ยสีชมพูของแชมเปี้ยนค่ะสวยมากตัวนี้
เดี๋ยวทวนรายการให้อีกรอบนะคะลูกค้าค่ะหมวดนี้เป็นกางเกงเลกกิ้งนะคะเป็นงาน USA Lot SP นะคะเกรด A 45 กิโลราคา 7,000 บาทจำนวนอยู่ที่ประมาณ 200-230 ตัวนะคะตกต้นทุนต่อตัวประมาณการที่30 บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะ จะเป็นทาง Line Facebook ค่ะ เว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทร หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเราเปิดทุกวันทางแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะ ฝากติดตามอีก2ช่องทางคือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบ
ขอบ